โอ้ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หมดหมู่คู่คน มื้อนี้สิเอาขี้ดินเข้าพื้นเฮือนก่อน มีแต่ไปดงไปป่าอยู่ตลอด โอ้ ບ່ອນເຮົາຂຸດຂີ້ດິນນີ້ກໍເປັນຄັນເມືອງ ເພິ່ນມາດຸດໜອງສະເຮີ ເພິ່ນອັນນ່າ ບໍ່ມີບ່ອນຖິ້ມຂີ້ດິນລະເຮັດຢາຍກອງເລີຍ. ຍາມເຮົາຈະໃຊ້ຂີ້ດິນ ເຮົາກໍຂຸດເອົາເລີຍ. ອັນນີ້ແມ່ນບ້ານ ບ້ານນ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ອັນນ່າ ບ້ານໃຫຍ່ ເນີບ້ານລະ ຢູ່ເຮືອນ ອັນນ່າ ໄກແຕ່ນີ້ປະມານຫຼັກໜຶ່ງ. ອັນນີ້ ອັນນ່າ ເພິ່ນເອີ້ນວ່າຈຸດສຸມນະ ຄົນເຮົາຢູ່ນີ້ນະ ຈຸດສຸມ ຈຸດສຸມນາປອດ ເພິ່ນມາຕັ້ງອັນນ່າ ບ້ານໃໝ່ ຕັ້ງເມືອງໃໝ່ຫັ້ນນະ ຈຸດສຸມນາປອດ. ພັດພໍດີເພິ່ນມາຕັ້ງອັນນ່າ ຈຸດສຸມຢູ່ນີ້ລະ ຂີ້ດິນ ແຕ່ເຮົາພັດເຄີຢູ່ນີ້ນະນະ ພໍດີມັນເປັນບ້ານເລີຍ ກໍດີຄືກັນ ເພິ່ນມາຕັ້ງຈຸດສຸມຢູ່ນີ້ ພັດມາເຄີດິນ ແຕ່ເຮົາກໍເລີຍມາປຸກເຮືອນຢູ່ນີ້. ບໍ່ໄດ້ສູ່ຢູ່ເຮືອນນີ້ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາອັນນ່າ ມາແຕ່ດົງ ພັດຢູ່ບ້ານພຸ້ນ ຢູ່ເນີບ້ານພຸ້ນ ຢູ່ບ້ານໃຫຍ່ພຸ້ນ ບ້ານໃໝ່ນີ້ບໍ່ໄດ້ສູ່ເອົາມາ ເອົາມາຊື້ ຮົກໝົດນຳໝູ່ຄັນເມືອງນຳໝູ່ເດີ່ນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮົກເດີ ຫຍ້າຝຣັ່ງກະເປັນດອກໝົດລະ. ມາແຕ່ປ່າລະຢູ່ເຮືອນ ມາແຕ່ປ່າລະຢູ່ເຮືອນ ພັກຜ່ອນສອງສາມມື້ລະອອກປ່າ ເປັນສອງເດືອນ ເຮົາກໍໄດ້ມາເຄີນີ້ໂລດ ຮົກແທ້ຮົກຫວາ. ມື້ຍາມຝົນນີ້ ຝົນຕົກລົງມາລະ ນ້ຳຊຶມນ້ຳຈືມໝົດ ເຮົາກໍເລີຍເອົາກະເຮີນ ແລ້ວກໍມາຢູ່ເຮືອນນີ້ລະ ແລ້ວພາກັນເອົາຂີ້ດິນເຂົ້າໄປຖົມກໍ.
ตอนนี้เฮาก็ได้เอาขี้ดินเซอแล้วละ พอดีค้ำพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่แม่นอันน่ะ เบิ่งคือน้อยเดียวเนอะ บาดเฮ็ดอีหลีผัดป๊อโธ่ บักเหิงๆ พี่น้อง <laughs> เหิงสมโคน โอ้ พอดีค้ำเลย เฮาว่าสิไปหาขุดกะปูก็คือสิบ่ได้ไปละ เฮาว่าสิไปหาอยู่หากินนี่ เดี๋ยวอันน่ะ เฮาก็สิอันน่ะนึ่งข้าวนึ่งน้ำก่อนวันนี้ แต่งอยู่โคกินแล้วล่ะ กินข้าวละมื้อแลงละสิไปหาก้านเขต มันสิได้บ่ตามทงไฮ่ทงนา ตามอันน่ะ ป่ายโหไฮ่โหนานี่นะ ตามฮ้องเมือง ตามอันนี้นี่ หาก้านเขตหน้าเขตน้อยนี่ละ มันสิได้บ่ เฮาก็บ่เคยก้านจักเทื่อในปีนี้นะ มีแต่อ้อดงอ้อป่าอยู่ตลอด ตะเว็นตกแล้ว
เฮาบ่มีไฟฟ้า
เฮือนเฮาผัดบ่มีไฟฟ้า เพราะว่าไฟฟ้ายังบ่ได้ดึงมา
มันไกล
มันไกลแต่เฮือนเพิ่นเด้ประมาณ 70 เมตร พี่น้องเอ้ย อันน่ะเฮือนเพิ่นละเอาไฟฟ้าเข้าแล้ว แต่ว่าเฮือนเฮานี่ยังบ่ได้เอาเข้า เพราะว่าแต่เฮาอันน่ะไปนอนบ้านใหญ่อยู่ตลอด ก็เลยอันน่ะบ่ได้มานอนอยู่นี่ ก็เลยบ่ได้เอาไฟเข้า ถ้าว่าเฮาสิซื้ออันน่ะแผงโซลาร์เซลล์มาอันน่ะติดตั้ง เฮาคิดไล่ไปคิดไล่มา มันบ่คุ้มพี่น้องเอ้ย แผงโซลาร์เซลล์นี่ 4 ปี 5 ปีนี่ได้ยกสุดละ ถ้าว่าเฮามีเงินแล้วพอเอาไฟฟ้า เฮาได้ก็เอาไฟฟ้าเลย เฮาก็เลยอันน่ะตัดสินใจเอา ถ้าเอาไฟฟ้าเข้าบาดเดียว มีแต่เฮาไปซากดอกไฟ ซากอันนั้นอยู่บ้านแล้วมาไต้เอา ซากโคมนี่แหละเยิงเอาพี่น้องเอ้ย ใช้แผงโซลาร์เซลล์แผ่นใหญ่ๆ นี่ก็ มันอายุมันสั้นนะ อันนี้คือแนวกินเฮาตอนแลงนี่พี่น้องเอ้ย ต้มไข่ ไข่ไก่สองหน่วย ไข่เป็ดสองหน่วย ไข่เป็ดกับเป็ด เป็ดเฮาเอง เฮาเลี้ยงอยู่อันน่ะบ้านใหญ่พู้นเป็ดนะ ถ้าได้เอาออกมาเลี้ยงอยู่พี้ ไก่นี่ก็มีอยู่นี่สามสี่โต อยู่บ้านใหญ่บ่มีไก่นะ บ่อนไก่ขึ้นนอนพี่น้องเอ้ย โอ้ ค่ำปานนี้ก็ยังหันอยู่ ขึ้นไปฮอดพุ้นเลย ไก่มีแต่สามโตเท่านั้นพี่น้องเอ้ย แต่ เย็นแล้วบ่ไข่
เย็นแล้ว
ไข่ไก่สองหน่วย ไข่เป็ดสองหน่วย ตำป่น วงควักเอา
ไข่ไก่ก็กินเพื่อนกนี่
บ่ต้องแกะเฮาเมยพี่น้อง ง่ายๆ ผาฟันโลด ผู้ใดมีมีดก็เอามีดฟันเอาโลด แล้วก็เอาบ่วงเอา บ่วงควักเอานะ แซ่บอยู่ ไข่ไก่มันน้อยๆ เยอะกว่านก ไข่นกกระทาน้อยหนึ่ง
แซ่บไข่ไก่
แซ่บเลยไข่ไก่ธรรมชาติ บ่แม่นไข่ไก่พันธุ์ เป็นโนโน่ ตำ บิด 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 บิดเอานะเลย ตำลงไปแล้วบิดเอา เอาน้ำต้มมาซื้อ หน่อยหนึ่ง ถอดเสื้อ ถอดเสื้อมันลด เพื่อมันเหนียวๆตุ๊ดๆมันจะติดคำเขา
อือหือ
คือกันกับลาบปลารสมันแล้วโพดบ่
แม่เรา แต่พอแล้ว
เออพอแล้วบ่ซื้อหมดก็อย่าซะ
สู้กับครอบครัว
ซื้อไปเลือกเขาคู เอาน้ำปลาเซอร์ซิมๆมึงพอ น้ำปลาซะน้อยหนึ่งเกลือบ่ต้องเซอร์ มันเป็นเม็ดมันนั่นเป้ย
ปาด ปาด
เอาแล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้คือแนวกินเฮามีอันน่ะป่นไข่ ป่นไข่กับต้มมี่เวทคือเก่า
อีจะนี่เวียก
บ่ได้อันน่ะอ้อดงอ้อป้าก็เลยบ่ได้ปลากินมื้อนี้ เดี๋ยวเฮาก็สิกินข้าวก่อน
คนกับเรา
โอ้ข้าวติดมือกันข้าวติดมือเอามันมี่เซอ
มาเด้อมาเด้อกินข้าว
กินข้าวน้ำเดียวเด้ อ หมดหมู่คู่คน
มากินข้าวนำกันเด้อ
ข้าวกับมันน่ะป่นไข่ไข่เป็ดผสมไข่ไก่ไข่ไก่กับไข่ไก่บ้านเฮานี่แหละไข่เป็ดกับไข่เป็ดบ้านเฮานี่แหละ
ส่วนระดับก็ซ้ำสิกินนะ
อยู่เฮือนเฮาก็ มีนกฮ้องอยู่พี่น้องเพราะว่า
อยู่เฮือนเพราะว่าเราอยู่อันใกล้หมู่นี่
เฮือนไก่หมู่เด้อ
ไปเขตที่ตัว
เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้เฮาก็ กินข้าวยาแล้วก็ไปหาล็อกการเขตน้อยๆอันนี้นี่นะ เพราะว่าเป้าหมายว่าสิไปเซอร์เบสซะดอกเขตน้อยๆอันนี้เห็นมันได้หลายก็แกงแซ่บเขตน้อยนี่นะ แล้วมันสิได้บ่นี้นี่ รู้สึกว่าเขตก็คือว่าบ่มี มีอยู่ตาเฮาบ่เห็นเลย ดูละ
แม่นบ่ แม่นของเขตนะ
โอ้บ่เห็นฮอดเขตย่างไป จนมันดองจึงเห็น
มันน้อยเกินไป
ตอนนี้เฮามาแต่หาการยื้อ เบ็ดแล้วละ เฮาตั้งเจอว่าสิอันน่ะหาการเขตน้อยพอได้หล่นบ่มีพี่น้องเอ้ยบ่ได้ เดี๋ยวเฮาก็สิเอา อันน่ะเขตน้อย แล้วก็กระปูเฮาได้มาเด็ก
ก็พูดลอยกว่าหมู่
ไปหาการเขตก็บ่ได้ เขตก็ได้น้อยๆ ขอนี้เขตนี่
ก็ก้นมัน
จักมันสิได้จักลางบ่ครบเด้อเบ็ด40กว่าลาง แต่ว่าได้เยอะเท่าเลยก็เอาเขตน้อยบ่อยู่มี
ขีดได้อยู่หรอก10 ปลายโตนะ
จีน่ายก็ได้พี่น้องหรือว่าจิ้งหรีดนี่ จีน่ายเฮาก็เอามันก็เป็นเยอะเบ็ดได้คือกัน ไปหาเลาะเซอร์ตามนองนี่แหละพี่น้องนองก็นองผู้เจ้าเนาะ นองมันป้านไว้ ป้านน้ำไว้ เอาป่ามาปล่อยเด้โซนหนึ่งกับโซนหนึ่งกับป่าธรรมชาติขึ้นมาป่ามาปล่อยพาด ป่าไปพี่น้องเอ้ยแยงกันน้ำหาด แยงกันป่าลงหนนะมันหาด ป่าละไป กระปู พอดีเฮ็ดเยอะเบ็ดซำนี้ สกันเตียวมันเลย
มันก็รูดเหรอก็ไปซื้อ เงมานะ
บ่รู้กระเตียวมันเหนียวคนอยู่
ก็เตอยู่
อ๋อแล้วละบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาเกมไปเซอร์เวย์ก่อน
ไปเลย ไปซื้อไปกลางคืนพี่น้องเอ้ย
เสื้อตามนองตาม อันนี้ละ ตอนนี้เฮาก็เลาะเซอเบ็ดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพบกันมื้ออื่นเช้าไปลุ้นนำเดียวว่าเฮาสิได้ปลาบ่สิมีแนวกินบ่มื้ออื่นเช้าอ่ะพบกันมื้ออื่นเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มื้ออื่นเช้าเฮาก็สิเลาะยามเบ็ดก่อน ถือบ่ โอ้ป่าพี่เหรอ เออป่าป้า เขาเซอร์เบ็ดก็เซอร์ตามเมือง ถือป่าป้า แล้วตัวนี้เอาได้เบ็ดนั่นเลย
โลก็คือบ่เห็น
โหอยู่ลูกน้ำโห
มันมีแต่ลูกจังไง
บ่ค่อยถือพี่น้องเอ้ย
อันนี้มันกิน
เอากระปูซื้อได้ เบ็ดบักหลายๆ หาก็ได้ปลา ตัวเดียว
เป็นปลาตัวหนึ่ง
ที่มีเนี่ยอันนะครับ
แต่รุ่นปลาปลา โอ้ขับไปขายทำได้เลยนะ
หนองป่าน้ำล้นขั้นเมืองอันนี้ค่อยเรามาปาดอันนี้ คือมันหาดพี่น้องย่านขั้นเมืองไป ป่าเล้ง เขาซื้อป่ามาปล่อยไปหมด ถือบ่ได้เฮ้อเฮ้อผู้ถือละ ผู้ ย่างไปก่อน ผู้ แสงตาดี เจ้าเก็บเบ็ดไปนำทางเด้อเลยค่อยไปเบื้องหลังนั้นก็ นุ่มๆนุ่มๆละ โอ้หลังนี้ลูด ปลาดุกปลาดุก ปลาดุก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  นี่ ได้แล้วปลาดุกหนึ่งตัว
ได้สองตัว
เฮาเสียน่ะลง ตึกแห่นี่ตึกบ่ได้ผู้เดียวนะพี่น้องเอ้ย น้ำมันเลิกท่วมโหมีแต่เสื้อม่องเอา เสื้อม่องเอาได้อยู่ กกนะกกไม่ดูกกไม่กระเต้น้ำท่วมหมด
เขียงแล้วเขียงใหม่เขียงอะไรมันจะหักเลย ห่างยังไม่เลยนี่ห่างปะ ปิ้นข้าวทาง ตักเจียวกัน มาเด้อมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อ
เอาพี่น้องเอ้ยปิ้งปลาเฮาก็สุกละ แจ่วผงพงพงสิมากินข้าวน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยจ้ำแจ่ว
เชื่อเลย
กับปิ้งปลา
ข้าวนำกันเด้อ
ปิ้งปลาเซอร์เบสได้ พยายามมื้อเช้า เมื่อคืนนี้รถ หาการเยอะมันหายากอะไรเขตน้อยเอาแล้วแต่เก้ามันบ่ยากป่านนี้นะ ถ้าว่าโตเฟิงมันล้มเฮาก็ เอามุ้งไปแก้เอา ตามเฮอหน้ามันก็ได้อยู่นะเขตน้อยนะพี่น้อง ได้จะได้แกงพุ่นได้
มันลายแล้วนะ
ปะปะ <coughs> น้องบ่อนเฮาไปซื้อเบ็ดก็ เอาป่ามาป้อยอยู่ ป้อยพัด แยงมันก็นา คาด น้ำมันล้นขั้นเมืองค่อยละไปปาดแยงทิ่มพี่น้องเอ้ย เพราะว่าขี้เหยอะมาอื้อแพ่แยงแพ่แยงอัน ขี้เหยอะมาอื้อแล้วเอาขี้เหยอะออกบ่ทัน มันก็เลยน้ำนั่นนะล้นขั้นเมืองค่อยย้ายขั้นเมืองมันคาดค่อยก็เลยไปปาดแยงทิ่มป่าก็ไป โอ้ยถือจิบเขา ป่าบางโตก็ป่าป้อยได้3 ปีแล้ว บางโตก็ได้ฮอด6 โลก็มีถือจิบเขานะ5 โล6 โลก็มี ความใหญ่มัน ยังเหลือแต่ป่าธรรมชาติมันขึ้นมาแต่ห้วยแล้วมันมาอาศัยอยู่หนองนี่หลายอยู่ป่าธรรมชาติ ปลาเข่งน่ะหลาย
ครึ่งหน่อยก็
แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย บัดนี้เฮาคือสิได้อะนะออกมาอยู่เฮิรน นอกบ้านพี่เลยแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเนอบ้านนี่ก็ มันบ่มีบ่อนปลูกผักปลูกพี่เลย ปลูกมาแตงมาโทก็บ่มีมันมีแต่บ่อนปลูกเฮิรนแคบๆนะ อยู่เนอบ้านอันนี้พี่เลอขี้ดินบ่กว้างๆซ้ำสิปลูกพี่น้องเอ้ยปลูกมาเพชรมาคือ เครื่องอยู่ของกินเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่สะดวกสบายอยู่นี่นะน้องปูน้องป่าก็มี ป่านี่ก็เขาซื้อมาเลี้ยงเอา เลี้ยงแบ้ก็ได้อยู่พี่นะ สบายเลยเห็นเฮาเอามาอยู่พี่ประจำนะ
ซาเส้นหัน ชอบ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 
เสียอย่างเดียวว่ามีไฟฟ้า ไฟฟ้านี่ก็ ดึงมา ลักมาคือนึงประมาณ70 เมตร
เพียงเติบแบบดึงมา
เขาซื้อลักไฟฟ้าประมาณ3 ลัก เพื่อเพิ่นดึงมาเฮ้อ3-4 ลักในฮอด เฮือนหลังนี้เฮาปลูกไว้แต่หึงละ 5-6 ปีแล้ว
ว่าเออ 5-6 ปีก็ 7 ปีแล้ว เว้ย
พอดีหมด พอดีพี่น้องเอ้ย
ที่มันแซ่บแบบเขาโอเค อืม แซ่บ
เอาพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีเพื่อหลาย เฮาก็ย้ายมาอยู่เฮือนอยู่เนาะ เป็นเฮือนนะนะ
อยู่บ้านใหม่
อยู่จุดสุม เป็นบ้านใหม่นะ ก็ 10 กว่าปีแล้วได้ เพิ่นมาตั้งจุดสุมนี่ก็ หาก็ได้ 20 กว่าหลังคาเฮือนอยู่ จุดสุมนาปอดบ่มีคนมาอยู่พี่น้องเอ้ย เอาโอเค สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบเจอหลายๆ เด้อที่ชมแต่ต้นจนจบพี่น้องเอ้ย ขอขอบเจอ ขอขอบเจอ